ดูวันนี้เป็นวันที่ 9 เนาะวันนี้เป็นวันที่ 9 เดือน 9 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 9 เดือน 9 ขอให้ชีวิตทุกคนเจริญก้าวหน้าคิดสิ่งใดสมดังปรารถนานะคะ เงินทองก้าวหน้า ชีวิตก้าวหน้า ความรวยก้าวหน้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คือวันนี้เป็นวันดีเลยหนึ่งกะจะไม่มาหนึ่งแรกหนึ่งจะไม่มาไลฟ์สามีก็เลยทักว่าวันนี้มันเป็นวันดีนะมาไลฟ์ไหมมาไลฟ์แบบว่าจะได้แบบมีอะไรดีๆเข้ามาอะไรเงี้ยหนึ่งก็เลยมาไลฟ์วันนี้เนาะเพราะสามีทักท้วงนิดนึงก็เลยมานิดนึง นะคะ อ่ะ สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้หนึ่งจะแจกแนวทางรัฐบาลไทยนะคะหนึ่งแจกแนวทางรัฐบาลไทยให้แล้วก็ลอตเตอรี่นะคะ เห็นไหมคือวันงวดนี้เป็นงวดที่ซื้อเยอะนะคะ เยอะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นเพิ่งได้มาใหม่ อันนี้จะเป็นเพิ่งได้มาใหม่ แล้วก็สั่งออนไลน์ไปอีกยังไม่ส่งมาอีกนะคะ คือเยอะงวดนี้บอกเลยว่าซื้อลอตเตอรี่หนักมาก แล้วหนึ่งบอกแล้วว่าลอตเตอรี่ทุกใบนะคะ ทุกใบที่หนึ่งซื้อ สมมุติว่างวดนี้ออกเลขในลอตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นรางวัลอะไรก็ช่างหนึ่งจะไม่เอาเงินนี้มาใช้นะคะ เงินนี้จะเอาไปทำบุญทั้งหมด หรือว่าแบบบางคนแบบเฮ้ยแม่เลขในลอตเตอรี่มันถูกนี่นะงวดเนี้ย เดินทางมาหาหนึ่งได้เลยค่ะหนึ่งจะนำไปขึ้นเงินแล้วก็แบ่งให้กับทุกคนนะคะที่มาเนาะที่มาหาที่เจอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งจะไม่นำเงินตรงนี้ไปใช้นะคะหนึ่งจะไม่นำเงินตรงนี้ไปใช้นะเพราะว่าหนึ่งอ่ะจะบนเอาไว้แบบนี้ของหนึ่ง ใน หลายๆงวดนะคะ แต่ไม่ได้บนแบบนี้ทุกงวดนะ แต่คือว่า มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกหนึ่งว่าหนึ่ง ว่างไหมไปไหว้ที่คำชะโนดหน่อย ลองไปจุดธูปที่คำชะโนดหน่อยได้ไหมงวดนี้ เขาอยากให้หนึ่งไปอะไรอย่างเงี้ยเขามาบอกหนึ่งอะเนาะหนึ่งก็เลยว่างวดนี้หนึ่งลองเดี๋ยวหนึ่งจะไปให้หนึ่งจะลองไปดูว่าท่านจะให้อะไรมานะคะ ท่านจะให้อะไรมาก็เลยคิดว่าน่าจะไปวันมะรืนนะคะเพราะพรุ่งนี้หนึ่งมีติดธุระ แล้วก็มะรืนหนึ่งน่าจะไป นะคะมะรืนหนึ่งจะไปให้ แล้วก็ จะแจกแนวทางธูปให้ว่าจุดแล้วได้อะไรมา แต่เดี๋ยวจะลงให้กับสมาชิกในกลุ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวจะลงให้กับสมาชิกในกลุ่มก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คือวันนี้หนึ่งถ่ายพรีเวดดิ้งหนึ่งก็เลย หน้าเต็มนิดนึงนะคะหน้าเต็มแบบช่างแต่งหน้าแต่งหน้าน่ารักก็คือว่านักหนึ่งเป็นคนไม่ชอบ หน้าแน่นๆแต่คือแบบว่านักแต่งหน้าเบาแต่งหน้าเบาแต่งหน้าได้โอเคเลย แต่งหน้าได้โอเคเนี่ยคนประมาณ10,000 กว่าคนหนึ่งว่ากำลังดีนะกำลังแบบกำลังดีกำลังอ่านคอมเมนต์กันได้ขออนุญาตแกะสิว วันนี้วันที่9เดือน9ขอให้ทุกคนที่ได้เข้ามาดูในไลฟ์สดนี้ถูกหวย รวยด้วยกันในงวดนี้ ถูกหวยรวยด้วยกันในงวดนี้โอ้ยดูดิ สิวขึ้น สิวขึ้นนี่ไม่ใช่จากเครื่องสำอางนะหนึ่งเป็นเอง นอนดึก เดี๋ยวจะบอกเลยว่าเน้นไหนเน้นตัวไหน เดี๋ยวจะบอกว่าเน้นตัวไหนอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าบางส่วนนะคะอันนี้เขาเรียกว่าบางส่วนที่หนึ่งเอามาให้ดูเพราะว่าจริงๆแล้วมันเยอะมากคืออยู่ที่บ้านด้วยแล้วก็อยู่ที่บ้านด้วยแล้วก็ ซื้อด้วยแต่คือทุกรอบอะที่ซื้ออะจะไม่สามารถนำเงินมาใช้ได้ นะคะไม่สามารถนำเงินมาใช้ได้เพราะว่าจะต้อง เอาเงินตรงนี้ไปทำบุญหนึ่งถูกลอตเตอรี่2ใบ3ใบ4ใบ5ใบ10ใบ20ใบสูงสุดที่ถูกก็คือ50ใบ52ใบที่ถูกนะคะก็คือไม่เอาตังค์มาใช้ไม่ได้ต้องเอาเงินไปทำบุญเพราะว่า ขอไว้แล้วบนไว้แล้วขอแบบนี้ไว้แล้วนะคะขอแบบนี้ไว้แล้วนะอ่ะ ทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วหนึ่งขอคนละ1แชร์นะคะใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปนะคะลอตเตอรี่นะคะว่าหนึ่งอ่ะซื้อเลขอะไรแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะเขียนให้แล้วเดี๋ยวหนึ่งก็จะเขียนให้ด้วยนะคะว่าจะ ลอตเตอรี่อ่ะ หนึ่งให้เลขอะไรแต่ฮานอยแตกไปแล้วนะฮานอยพิเศษแตก3ตัวตามต่อนอยและนอย VIP นะคะตามต่อฮานอยและฮานอย VIP เดี๋ยว หนึ่งจะเขียนรัฐบาลไทยให้นะคะเดี๋ยวเขียนรัฐบาลไทยให้เดี๋ยวเน้นให้เดี๋ยวเน้นให้แล้วก็ฟันให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเน้นให้แล้วก็ฟันให้พอดีว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะเป็นอาจารย์ที่ให้หวยเนาะเขาก็ ทักมาหาหนึ่งว่า น้ำหนึ่งว่างไหมสะดวกไหมหนึ่งก็เลยว่าสะดวกว่างค่ะเขาก็เลยว่าพอดีว่าเขาว่าฝันเขาฝันว่า มีคนอ่ะมีคนรอหนึ่งอยู่ที่คำชะโนดเขาอยากให้หนึ่งไปหาให้ไปเอาโชคลาภที่เขาแต่เขาก็ขอบางอย่างกลับไปเดี๋ยวถ้าไปที่นั่นนะเขาจะบอกหนึ่งเองเขาก็เลยบอกอาจารย์ท่านก็เลยบอกหนึ่งมาว่าให้หนึ่งไปจุดธูปขอหวยรัฐบาลไทยงวดนี้ที่นั่นได้ไหมหนึ่งก็เลยบอกว่า หนึ่งก็เลยรับปากไปว่าหนึ่งจะไปแต่หนึ่งคิดว่าถ้าไม่แน่อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือมะรืนที่หนึ่งจะเดินทางไปเพราะว่า ไม่เคยไปเลยนะเอาจริงๆไม่เคยไปเลยคำชะโนดอะไม่เคยไปเลยแต่ว่างวดนี้ก็จะไปอะเนาะเพราะว่าเขาแบบ อาจารย์ท่านก็ไม่เคยทักมาบอกก็มีอะเป็นครั้งแรกที่ท่านทักมาบอกก็เลยจะลองไปดูเพราะว่าอยากให้งวดนี้แบบว่าทุกคนเฮงๆปังๆแบบรวยๆอะหนึ่งก็เลยยังไม่ได้จุดธูปขอยังไม่ได้จุดธูปขอกับตะไคร่นะคะยังไม่ได้จุดธูปขอกับตะไคร่ก็เลยเดี๋ยวจะไปจุดขอที่คำชะโนดให้นะคะแล้วก็จะแจกให้นะคะแต่ว่าขออนุญาตลงให้สมาชิกในกลุ่มก่อนสัก3วันสัก3วันแล้วก็เดี๋ยวจะลงให้แล้วก็เดี๋ยวจะมาแจกหน้าเพจถึงจะมาแจกหน้าเพจ น่าจะแจกหน้าเพจประมาณวันที่14 14 15ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวลงให้สมาชิกในกลุ่มก่อนเพราะว่า ให้เขาได้แบบมีโอกาสได้ไปซื้อก่อน นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะแจกเลขรัฐบาลไทยกันนะคะเดี๋ยวเราจะแจกลอตเตอรี่กันนะคะ สำหรับเดี๋ยวฟังนะคนที่เดี๋ยวหนึ่งจะให้ดูลอตเตอรี่เลยนะคะหนึ่งจะให้ดูลอตเตอรี่เลย สำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่มมากด9ขึ้นมารอก่อนสำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่ม VIP กด9ขึ้นมารอก่อนนะคะหนึ่งขออนุญาตพูด2นาที กลุ่ม VIP มีแนวทางทุกหวยทุกหุ้นกลุ่มนะคะไม่มีการเสียเงินค่าเข้าไม่มีการเก็บรายอาทิตย์รายเดือนรายปีไม่มีค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่มีนะคะใครอยากเข้ากลุ่ม VIP กด9ขึ้นมารอนะคะหนึ่งจะขออนุญาตไปที่ลอตเตอรี่ก่อน ขออนุญาตไปให้ดูลอตเตอรี่ก่อนว่ามันเยอะเยอะแบบเยอะมากเยอะจริงๆนะแม่เยอะแบบเยอะอะหนึ่งเน้น2ตัวนะเพราะว่า3ตัวหนึ่งได้แล้วแต่ว่ายังมาไม่ถึง นะคะ ยังมาไม่ถึง เห็นกันไหม เห็นกันไหมอะ เห็นกันไหมไม่รู้มันกี่ใบอะเนี่ยให้ดู คือมันเยอะนะเยอะแบบเยอะมากอะเยอะแบบเยอะมาก นี่ค่ะให้ดู ว่ามันเป็นงวดของงวดเนี้ยจริงๆอันนี้คือรอบเนี้ยหนึ่งเดินทาง มาแล้วก็เลยมาซื้อนะคะเห็นไหม เห็นไหมว่ามันเป็นเลขอะไร เน้นเลขท้าย2ตัวนะคะเห็นไหมคะ เห็นไหม เยอะแบบเยอะอะเยอะมากอะ เยอะ เยอะมากนะคะเดี๋ยวจะเขียนให้เพราะว่าถ้าดูในนี้น่าจะดูไม่ทันหรอก เดี๋ยวเอาตัวเน้นออกมาให้ดูก็ได้อยู่ไหนเนาะตัวเน้น เดี๋ยวเอาตัวเน้นออกมาให้ดูให้แคปหน้าจอ เดี๋ยวให้แคปตัวเน้น เดี๋ยวหนึ่งให้แคปตัวเน้นนะคะ เลขท้าย3ตัว หนึ่งซื้อทั้งหน้าและหลังเลยนะ ข้างหน้าหนึ่งก็ซื้อนะ ตัวที่ว่าหนึ่งให้อ่ะ พอรอบที่แล้วมันมา3ตัวหน้า งวดที่แล้วมันแตก3ตัวหน้า เดี๋ยวจะให้แคป ใครอยากเข้ากลุ่มกด9ขึ้นมารอนะคะ เดี๋ยวหนึ่งแจกลอตเตอรี่เดี๋ยวหนึ่งให้แคปลอตเตอรี่ก่อนเนาะ ให้แคปลอตเตอรี่ก่อนนะคะ ส่วนใครนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP กด9ขึ้นมารอค่ะ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP กด9ขึ้นมารอ 1ซื้อ3ตัวเนี่ยทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย 1ซื้อ3ตัวนี้ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะคะ สังเกตดูว่าใบนี้มันจะเป็นใบที่แบบว่า3ตัวหน้าและ3ตัวหลังนี่มันคือตัวเลขเดียวกัน ตัวเลขเดียวกัน ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP กด 9 ขึ้นมารอนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะอธิบายให้ฟังเร็วๆรัวๆนะคะ เร็วๆรัวๆวันนี้นะคะฮานอยพิเศษแตก3ตัว วันนี้ฮานอยพิเศษแตก3ตัว เดี๋ยวงวดนี้นะคะหนึ่งจะไปจุดธูปขอ รัฐบาลไทยงวดนี้แบบปังๆ แบบมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะคะ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ อ่ะหนึ่งลง ID Line ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อ5กระเป๋าย้อนหลังอ๋อ ขอบคุณค่ะ กระเป๋า 499 บาทค่ะ กระเป๋า 499 บาท รอบนี้เหลือไม่ถึง 100 ใบนะคะ เหลือไม่ถึง 100 ใบนะหนึ่งปล่อยให้ก่อนเพราะว่ารอบหน้าหนึ่งจะเปลี่ยนวัสดุเนาะ ราคาจะสูงกว่านี้นะคะ ราคาจะสูงกว่านี้นะจ๊ะ กระเป๋า 499 บาทค่ะ แถมธูปให้1แพ็ค แถมธูปให้1แพ็คนะคะ 1 ชุดได้ 10 ชิ้นแบบนี้ แถมธูปให้1ชุด add ไลน์แล้วแต่ไม่มีคนอ่านรอแป๊บนึงนะ ลูกค้าจากแอดมินหนึ่งกำลังไล่ตอบนะคะแอดมินกำลังไล่ตอบนะ แต่ตอบครบทุกคนแน่นอนนะคะ ไม่เกิน2ชั่วโมงนะคะ ไม่เกิน2ชั่วโมง กระเป๋า 499 บาทแถมธูปให้ 10 ชิ้นแบบนี้ค่ะ กระเป๋า 499 บาทแถมธูปให้แบบนี้ 10 ชิ้นนะคะ มาใครมาไม่ทันจะวนใหม่ ลูกค้าหนึ่งเห็นลูกค้า CFG มาเยอะมากเลย แต่ยอดโอนอะมียังไม่ถึง100เลยอะลูกค้าเนี่ยแอดมินอัปเดตยอดโอนจี้มา ยังไม่ถึง100เลย